วันนี้นะครับเราจะมากินชานมไต้หวันนะครับที่มีในเซเว่นนะระหว่างราคาถูกและราคาแพงนะ โอ้โห ดื่มแบบไต้หวันนะ โอ้ โคตรฟินนึกว่ามันจะมีไมโลผสมอยู่แต่มันไม่ใช่นะครับอันนี้ลิ้นผมนะทุกคนอาจจะไม่เชื่อก็ได้ถ้าถามว่าตัวไหนอร่อยใช่ป่ะผมบอกว่าก
ดไลค์กดแชร์
สู่ หนึ่งพัน Subscriber ไปกันว้าวเอโยสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับสุดฮิปนะครับวันนี้เราอยู่กันในรายการลวกลิ้นนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมากินชานมไต้หวันนะครับที่มีในเซเว่นนะระหว่างราคาถูกและราคาแพงนะมันก็ไม่ถูกไม่แพงต่างกันมากนะครับอันนี้ยี่สิบห้าอันนี้สามสิบห้านะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าไอ้สองตัวนี้มันจะแตกต่างและรสชาติมันเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยไปตัวนี้ก่อนนะตัวของเซเว่นนะครับผมคือผมไปอ่านมานะครับชานมไข่มุกเนี่ยเป็นเครื่องดื่มประจำชาติของไต้หวันเลยนะตัวนี้เป็น Milk Tea Original ไต้หวันนะครับตอนอื่นก็ตบขวดนะครับตบ โอ้กลิ่นของชานมไต้หวันเนี่ยมันหอมเลยกันนะครับเพื่อนๆเราชิมกันเลยดีกว่า อืมกลิ่นหอมไม่ตีขึ้นมาในจมูกบอกเลยว่าชานมไต้หวันนี่มันอร่อยจริงๆนะขออีกรอบ อืมโอ้ฟินมากเลยคือช่วงนี้มันอากาศร้อนไงแล้วมาดื่มไอ้เจ้าตัวนี้นะผมรู้สึกว่าสดชื่นนี่นะและสดชื่นในแบบว่ากลิ่นมันอะหอมรสชาติมันก็หวานไม่ได้มากนะรสชาติแบบหวานพอดีผมชอบใช้ได้เลยอร่อยขอดื่มน้ำล้างปาก JustDrink นะ JustDrink Milk Tea ชานมไต้หวันนะครับที่แบรนด์เถ้าแก่น้อยเขาแบบมันนำเข้ามาจากไต้หวันนะได้ข่าวมาว่ามันอร่อยแล้วคนก็แบบตามหากันเยอะนะช่วงก่อนเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีขายแถวบ้านผมหรอกเพราะว่าบ้านผมมันบ้านไกลครับโทษทีนะ อ้าวโอ้โหผมว่าผมชอบแพ็กเกจเขานะ ดูดิเหมือนแบบเวลาเราจะดื่มชาจากกระป๋องกระป๋องสแตนเลสอะ สวยๆนะเก๋ๆลองดื่มแบบนี้บ้างดูดีกว่า ดื่มแบบในฝา วู้วู้วู้ ดื่มแบบไต้หวันนะ โอ้โห โคตรฟิน ขออีก อืมกลิ่นนี่หอมมากๆเลยครับผมบอกเลยว่า อันนี้โคตรอร่อยมันจะเป็นรสเข้มๆนะคือผมกินเข้าไปคำแรกผมนึกว่ามันจะมีไมโลผสมอยู่แต่มันไม่ใช่นะครับอันนี้ลิ้นผมนะทุกคนอาจจะไม่เชื่อก็ได้แต่ผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแบบมีความเข้ม เหมือนไมโลนิดนึงอยู่ในชา ซึ่งแตกต่างกับไอ้ตัวนี้นะตัวนี้ไม่ได้มีความเข้มแบบที่ผมรู้สึกว่ามีไมโลในตัวนี้นะอันนี้เป็นความรู้สึกผมนะอย่าด่าผมแล้วกันถ้าถามว่าตัวไหนอร่อยใช่ป่ะผมบอกว่าตัวนี้เลยครับเพราะว่ามันมันเข้มข้นกว่าแล้วก็หอมกว่านะแต่ถ้าถามว่ามันกินได้แบบกินอร่อยได้เหมือนกันไหมตัวนี้ก็อร่อยตัวนี้ก็อร่อยนะครับเพียงแต่ว่าตัวนี้มันก็จะ expert ขึ้นมาหน่อยอะไรประมาณนั้น โอ้ดูดิผมซดเกือบหมดเลย โอเคครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปผมลวกลิ้นนะครับทุกวันเสาร์หนึ่งทุ่มตรงนะโอเคนะครับใครที่อยากจะให้แขกรับเชิญคนไหนมานะครับพี่แบงค์พี่โจอะไรก็ขอมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะติดต่อมาให้นะไว้เจอกันใหม่เพื่อนๆสวัสดีครับขอดื่มน้ำล้างปาก